แล้วครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมปอมนะครับผมแนะนำวันนี้ขอให้ทุกคนมีกันนวนันนะครับผม Decentraland นะครับผมได้พูดถึงเกี่ยวกับระบบระเบียบนะครับผมที่เป็นปัญหานะ mail phishing นะครับผมและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาหลักจริงๆนะของ Decentraland นะครับผมถามว่าคุณจะแน่ใจได้ยังไงนะครับผมเมื่อเข้า Decentraland นะครับผมอย่างแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมคือ Decentraland ไม่ใช่ decentraland.com ไม่ใช่นะครับ decentraland.org คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับผมในเวลานี้นะครับผม และคุณสามารถตรวจสอบได้ง่ายนะครับผมโดยที่ bookmark ของคุณนั้นสามารถบอกอะไรสิ่งได้นะครับผม มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผม Mailchimp นะครับบริการที่มูลนิธิ Decentraland นะครับ Foundation นะใช้ในการส่งจดหมายข่าวถูกโจมตีเมื่อวันที่ 24 มีนานี้ที่ผ่านมานะครับผม เดือนก่อนนะโดยมีเป้าหมายเพื่อโจมตีบางบัญชีที่ดูเหมือนว่าทั้งหมดเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิตอลมูลนิธิ Decentraland นั้นก็ขอแต่ไม่ได้รับการยืนยันโดยสมบูรณ์จาก Mailchimp นะครับผม ว่าบัญชีของเราเป็นหนึ่งในบัญชีที่มีข้อมูลบุกรุกจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับผมรายชื่อส่งจดหมายข่าวของเรานั้นที่อยู่อีเมลทุกคนที่ลงทะเบียนบันทึกจดหมายข่าวก็คือแบบผมอย่างเงี้ยนะครับผม รวมถึงบางส่วนชื่อที่สะท้อนที่อยู่ใน IP การประทับเวลานะครับผมและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมก็โดนไปนะฮะการละเมิดข้อมูลเกี่ยวกับรูปแบบนี้นะครับผมก็จะทำให้อีเมลที่คล้ายๆกันนะครับ Decentraland Decentraland decentraland.com ประมาณนี้นะฮะโดยใช้เทคนิคการหลอกนะครับผมโดยการกดเข้าไปในอีเมลนั้นๆนะฮะแล้วก็เกิดซวยขึ้นมานะครับผม รูปแบบนี้นะครับผมก็เป็นรูปแบบที่เราได้เคยเจอกันมาบ่อยๆนะฮะก็ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมทีมงานก็จะบอกชัดเจนนะฮะว่าทีมงานจะไม่ขออะไรจากคุณเด็ดขาดนะครับผมแล้วก็บอทที่อยู่ใน Discord นะครับก็จะมีเว็บไซต์ปลอมนะครับผมก็พยายามเช็คซ้ำๆนะตรวจสอบสม่ำเสมอนะครับผมว่า URL ของคุณถูกต้องจริงๆนะครับผมและที่ต้องสังเกตเป็นพิเศษนะครับผมก็คือว่าFoundation ของ Decentraland นะครับจะไม่ขอรหัสผ่านแล้วก็รหัสซีดจากคุณเด็ดขาดนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมยังไงก็ตามนะครับผมก็ฝากเตือนไว้นะครับผมจำไว้นะครับผม Decentraland นะครับผม Decentraland จะเป็น .org เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ความปลอดภัยของคุณอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับ อย่าประมาทนะครับผมไม่งั้นคุณอาจจะ เสียรู้ได้นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ รู้สึกว่าตัวเองนั้นยังมีความปลอดภัยไม่เพียงพอนะครับผม ให้เช็คตัวเองซ้ำๆนะครับผมว่าตัวเราเองนั้นปลอดภัยจริงๆหรือเปล่านะครับผมในที่เราได้เริ่มทำนะฮะหรือว่าการที่เข้าสู่รหัสอะไรก็ตามนะครับผมก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวย้ำเตือนนะครับสำหรับตัวคุณนะครับว่าคุณจะปลอดภัยโดยการเข้า บล็อกเชนหรือว่าระบบ Decentralized จริงๆหรือเปล่านะ เช็คตัวเองซ้ำๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ